สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่น้องหนึ่งทรานสปอร์ตนะครับผม พบกับ เอ่อสแกนเนีย เค สี่สองศูนย์ ไม่แน่ใจว่า ไอ บี หรืออะไรนะ เออ นะครับผม เป็นสตาร์คิงที่เพิ่ง จะมาใหม่เลยนะครับ อันเบอร์สิบห้าของน้องหนึ่งทรานสปอร์ตนะครับ วันนี้จะมาพาชม เอ่อภายนอกและภายในของคันนี้นะครับผม
หน้ามีไฟไงข้างหน้าไม่มีไฟ
ลำโพงชุดหน้าสามชั้นนะครับ หวอ เอ่อ สี่คู่นะครับ นี่ก็เป็นลำโพงตรงประตูนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในนะครับ ตรง เอ่อ ห้องกัปตันนะครับผม ก็จะเป็นสแกนเนียห้างแท้นะครับ นี่ครับ
เกียร์อยู่ไหนอะเกียร์บิดเหรอ
นี่ก็จะเป็นพวกระบบไฟต่างๆ แล้วก็เครื่องเสียงของรถนะครับ สุดยอดจริงๆครับผม นั่นไงลูกพี่ซีกูเหี้ยโคตรเท่เลย พาขึ้นไปชม เอ่อ ชั้นบนนะครับ ก็จะเป็นทีวีนะครับผม สุดยอดนะครับ แล้วก็ไฟเทคนะครับ ไม่ได้เปิดครับนี่ ให้ไฟดู เอ่อ ไฟเพดาน ไฟลำโพงไปก่อนนะครับ คันนี้ทีวีจะอยู่ทางขวานะครับ ทางขึ้นจะอยู่ทางขวาแทนนะครับ อ่า นี่ก็ลำโพง สุดยอดเลย สุดยอดจริงครับ รถเรโน่ ครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ตู้ซับ สิบสองนิ้วหรือสิบห้าผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เออ นะฮะ แล้วก็จะเป็นเบาะคู่ข้างหลังนะครับ ไม่ใช่เบาะ เออ ไอ้ ห้าอันนะครับผม นี่จะพาไปดูชั้นล่างนะครับ นี่ตรงทางลงนะฮะ แล้วก็จะเจอโซฟานะครับ แล้วก็มีแอร์บ้านนะครับ สบายแน่นอนครับ ปลอดภัยหายห่วง แล้วก็บริการดีทุกระดับประทับใจนะครับ
กล้องใหญ่อะกล้องเล็กสู้เขาไม่ได้หรอก
นี่ครับก็ มีแค่นี้นะครับ อืม สวยงามครับ ใจติดต่อเบอร์โทรข้างรถนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย